มาเบิ่งงาน A เด้อครับเด้อมันนี่เป็นงาน A ของรถตู้นะครับคันนี้ครับ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ผมอู้ผมชัดเจนนะครับรีวิวทุกงานนี่ชัดเจน บอกว่าลอกคือลอกนะครับ ปกติบางอู่นะครับ เป็นเน้นว่าเป็นบางอู่นี่หลังคานี่ส่วนใหญ่เลยครับต้องว่าส่วนใหญ่สิบ่ค่อยลอกให้แต่ว่าของผมสิสิลอกให้หมดนะครับเฮ็ดตามข้อตกลงบ่ซุอย่าง นี่นะครับ เบิ่งเอาได้เลยครับ อันนี้คือลอกแล้วนะครับ เกือบสิแล้วแล้วล่ะเหลือข้างในอยู่อีกนิดเดียวครับ นี่ครับ นี่ เห็นว่าครับถ้างานลอกสีเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าลอกสีเนี่ยมันสิจบกว่าเพราะว่านี่ลอกมาเห็นว่ามีแต่สนิมถ้าบ่ลอกนี่ผมเฮ็ดทับเด้อครับเพราะว่าผมบ่ฮู้ว่าพื้นรางเป็นจังไดยามนั้นก็สิมาโวยวายกันว่า บ่ค่อยดีบ่ค่อยดีเฮ็ดสีไปคราวเดียวพองก็เพราะว่านี่แหละครับสนิมมันเป็นจังซี่แหละครับนี่เห็นบ่เนี่ยผมถึงบอกว่ารถเก่าเกินสิบปีนี่แนะนำให้ลอกครับถ้าบ่ลอกนี่ปัญหาสิบ่จบนะครับอันนี้บางตอนแรกลูกค้าก็สิบ่อยากสิลอกพอผมแนะนำว่ารถมันเก่าแล้วให้ลอกซะเพราะว่าเบิ่งข้างนอกเนี่ยบ่บ่มีหยังเลยครับคันนี้บ่มีหยังเลยแบบเบิ่งเดิมๆมากเลย แต่ว่าพอลอกออกมาจะเป็นจังซี่เลยครับเห็นว่าสนิมเต็มเลยครับ ถ้าผมทำทับไปนี่ผมบอกไว้ก่อนนะครับนี่สภาพนี่บ่ถึงปีครับจังไดบ่ถึงปีสีพองขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่นี่ผมลอกให้แล้วนะครับนี่ครับเป็นงาน A ครับโอ้ผมชัดเจนตลอดนะครับรีวิวให้เบิ่งเบิดครับ นะครับลอกออกเบิดครับตามเบาตามหยังครับนี่หลังคานี่ครับลอกออกเบิดเลยนะครับบ่มีเหลือ นี่ครับ อันสิเหลือแต่ข้างหน้าน้อยเดียว มื้อนี้ก็น่าสิลอกแล้วแล้วล่ะ คิดว่าน่าสิลอกแล้วล่ะครับนี่เหลือแต่ข้างหน้าช่วงหน้าแค่นิดเดียวเองครับ นี่ครับโอเคนะครับ ถ้าใครอยากเฮ็ด อู่สีแบบว่ามาเฮ็ดสีอยู่อู่ผมนะครับ ให้มาได้เลยมาเฮ็ดกับผมผมสิมีรีวิวให้เบิ่งตลอดทั้งทีครับว่ามีมาหมกมาหยังกันนี่เห็นบ่ครับลอกออกเบิดแล้วเด้อครับนี่นี่เห็นเนาะ เบิ่งครับจุดคันนี้จุดที่รถสีบ่ค่อยทนก็สิมีแต่พวกที่เป็นสนิม บางทีพอลูกค้าปล่อยไปโดนโพดเนี่ยเป็นเป็นผิวสมนะครับ อันเป็นผิวสม ผิวสมอย่างบางที มันต้องยิงทรายออกอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าของผมสิปั้นปั้นใสอยู่แต่ว่าที่มีสนิมที่ติดอยู่ผิวสมที่เป็นผิวสมมันสีออกบ่เบิดนะครับ จุดนี้ถ้ารถมีปัญหาเรื่องสีสิมีจุดพวกที่เป็นสนิมแบบเรื่องสีละก่อนครับจังสีเลย เบิ่งเอาเลยครับนี่ครับ จุดจังสีนะนี่เริ่มออกอาการ ถ้ารถไผเบิ่งแล้วสีเริ่มพองเริ่มเป็นคลื่นแบบว่าเป็น อ่าอหย่างเพิ่นฮ้องว่าสีพองนะให้รีบมาเฮ็ดสีนะครับอย่าให้มันปล่อยไปโดนบ่ซั่นสิเป็นจังซี่เห็นบ่ครับนี่แม่นหมดเลยครับนี่ จุดแบบมันสีเฮ็ดไปต่อให้ลอกก็สิบ่ค่อยทนนะครับแต่ก็ทนได้พอประมาณอยู่ครับแต่พอผมสิเอาลงโปรไฟเบอร์ให้อยู่ เพราะว่าปล่อยนานเกินสีบ่เหลือแล้วครับเหล็กบ่เหลือละ เป็นสนิมหมดเลยโอเคครับผม